ถ้าฉันได้กับพี่มาโกโตะสักครั้งหนึ่งนะ ฉันจะตั้งใจเรียน
มึงคิดดูนะ ขนาดกำลังจะเอากันเนี่ย มันยังขอดูรูปมาโกโตะอยู่เลย
แล้วความฝันอันสูงสุดของคุณหนูนาคืออะไรคะ
ฉันมารอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะ
ฮิเดโกะ
โกโบริถูหลังให้หน่อยสิ ฟังภาษาไทยไม่ออกอะสิ
ทำแบบนี้ทำไม
แค่ชอบมาโกโตะผิดตรงไหนวะ อีกอย่าง ฉันกับมาโกโตะก็เป็นไปไม่ได้ด้วย
彼女はエムブイの女優です。
กูแค่อยากบอกมึงว่า ความรู้สึกของคนที่ถูกเราชอบ โดยที่เขาไม่ได้ชอบเรา มึงเข้าใจปะ
สั่งให้ฉัน อย่าหวั่นไหว
กูชอบหนูนาว่ะ
ห้ามอย่าคิดไปไกล
กูรู้
ยิ่งห้ามหัวใจไม่ไหว
ถ้ายังไม่เลิกบ้านักร้องเนี่ยมันก็เลิกกันก็ได้นะ
แค่คำว่าเพื่อน
แกนี่นะ มีคนดีๆ น่ารักอย่างหนูนาทั้งคน เสือกปล่อยให้หลุดมือ
ควรยิ่งตอกยิ่งย้ำ
เขาแค่อยากจะฟินกับความฝันของเขาสักครั้งอ่ะ พอเขาฟินทุกอย่างก็จบ แล้วมันก็คงกลับมาเป็นเหมือนเดิมแหละพี่
กูชอบมึง มึงกับที่มึงชอบหนูนาแหละ นี่แกรักหนูนาเกินเพื่อนจริงเหรอวะ
กลัว
แอม
จะเผลอพูดคำ ถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเธอจะรักฉันบ้างไหมไม่สนิทใจ จะเป็นเพื่อนกันถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเฝ้าแต่คิดไปจริง
Action ฮะมา เดี๋ยวกูทำให้ดู มึงคิดซะว่าลูกเชอรี่เป็นมาโกโตะแล้วกันนะเว้ย
แอม
ถ้าได้มากระโตะสักรอบจะหยุดทำงานเลยทีเดียวแหละ
ของเขาเขาตั้งใจเรียนพี่
อ่านะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้อนรับทีมผู้กำกับนะฮะแล้วก็นักแสดงนะจากภาพยนตร์เรื่องฟินสุดโค่ยทั้ง สาม ท่านสวัสดีครับพี่ก๊อฟครับ
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับนะฮะเนี่ยถ้าได้สักรอบจะหยุดทำงานเลยสามปี
สามปีนะ
ปีกว่ายังไม่ได้สักรอบเลยนะ
ตั้งใจทำงานดีกว่าพี่
ระยะเวลาในการถ่ายทำในการเปิดตัวนี่นานเหมือนกันนะพี่ก๊อฟนะ
ก็นานค่ะตั้งแต่ตั้งแต่บวงสรวงก็ปีที่แล้วเนาะจนมาถึง ปีนี้ก็ปีกว่าแล้วค่ะ
อืมนะครับก็เข้าโรงภาพยนตร์ฉายกันไปที่เรียบร้อยนะฮะ
วันนี้วันแรก
วันแรก
วันนี้วันแรก
มาก
นะฮะเมื่อกี้เราเช็ครอบอยู่นะเมื่อกี้สักครู่นี้นะ
ใช่เมื่อกี้ก็เปิดดูอยู่ในแอปพลิเคชัน
อืม
เออเป็นยังไงล่ะ เดี๋ยวไปดู
ได้อยู่เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
ไปดู
นะ
ต้องดูนะต้องดูนะ
ต้องดูต้องดูต้องดูนะฮะ
แน่นอนนะฮะคร่าวๆเรื่องราวเป็นยังไงกับภาพยนตร์เรื่องฟินสุโค่ยเรื่องนี้
ก็จริงๆเป็นเรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นนะฮะที่
ครับ ผม
ที่มันเขาเรียกว่ารักกันไปรักกันมาเป็นเป็นนวลนวลเนียเนีย swinging อะไรอย่างเงี้ย
ครับเออหนูหนูเนีย
คือคือถ้าเห็นจากตัวอย่างเนี่ย
รักหลายเศร้า
คือสายป่านเนี่ยอ่าไปชอบมาโกโตะ
ครับ
นะฮะอยากอยู่ใกล้ศิลปิน
อ่า
แต่ว่าตัวเองมีแฟนอยู่แล้ว
อ๋อ
คือน้องเต๋า
เสนพงศ์
ใช่ โดยที่ตินานอกจากมีแฟนแล้วไม่ใช่ตินาน้องสายป่านเนี่ยมีแฟนอยู่แล้ว ยังมีเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อ
อ๋อตินา
โดยตินาก็หลงรักเพื่อนตัวเอง
อืม
แต่ก็ไม่กล้าบอกไม่กล้าพูด
ครับ
อ๋อ
แล้วก็มีน้องกายนวพลมาชอบทอมอีกทีนึง
อ๋อ
แล้วก็ยังไม่พอยังมีจริง ๆ ฝั่งกัสเบลก็คือน้องพีมพาคินเนี่ย
พาคิน
เป็นน้องชายเต๋า
อ่า
แต่ว่าพีมเนี่ยไปชอบ
เต๋า
กัสไม่ใช่กัสเบล
อ๋อผมมาไปชอบพีม
เออชอบพีม
อ่ะกัสเบลไปชอบพีมเออแล้วพีมก็มาชอบพี่ก๊อฟ
พีม
เออ
แต่พี่
พี่ก๊อฟก็ไปชอบมาโกโตะอีกรอบนึง
อ๋อแล้วมาโกโตะก็ชอบพี่ก๊อฟด้วย
เออเลิศ
ไปเลย
ฟินมากอันนี้ฟินสุด
คุณเป็นสลัดซับซ้อนมากนะ
ใช่ค่ะใช่เพราะคือมันจะเป็นมันก็เป็นเรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นชีวิตจริง
เออ
ๆ เรื่องเนี้ยรอบสื่อที่ผ่านมาทุกคนก็จะบอกว่าเฮ้ยหนังมัน real เออหนังมันพูดถึงความจริงที่ที่อยู่ในสังคม
ครับนะฮะมาที่นาบ้างดีกว่ากับเรื่องนี้เป็นไงบ้างฮะกับบทบาทนี้
ค่ะก็จะแตกต่างกับเรื่องที่ผ่านมาที่เคยเล่นมาค่ะ ก็คือ character ก็จะโตขึ้น เพราะอันนี้เป็นวัยแบบมหาลัย
ครับ
เรียนใกล้จะจบกันแล้ว แล้วก็แบบเรื่องราวก็เกิดขึ้นค่ะ ก็แอบชอบเพื่อนด้วย แล้วก็มีผู้ชายมาแอบชอบด้วย อันนี้ก็จะแตกต่าง
แล้วเคยมีสถานการณ์นี้เกิดขึ้นในชีวิตจริงของพี่ตีน่าไหมพี่
ก็ตอนเด็กๆก็เคยมีผู้ชายมาแอบชอบค่ะ แต่พอหนังที่เคยเล่นออกไปก็จะเป็นแบบหญิงหญิงอย่างเงี้ย ผู้ชายไม่มี
หายไปหมดเลย
จริงๆที่นายจะประกาศว่าผู้ชายมาชอบได้นะคะ
ได้อยู่
ได้ค่ะ
ก็มาชอบได้อยู่
นี่พูดแล้วนะ
พูดแล้วก็เหมือนเนี่ยเหมือนพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟทุกวันนี้ก็บอกว่าเออผู้หญิงก็ยังชอบได้อยู่
ได้อยู่ ดูพี่ก๊อฟด้วย ดูพี่ก๊อฟด้วยพี่กัสเบลล่ะพี่กัสเบล
ครับผม
บทบาทเป็นยังไง
ตรงข้ามกับตีน่าเลยครับ เพราะว่าผมเนี่ยต้องรับบทเป็นมัธยมปลาย
อ่า
โอ้ย้อนไปนานเหมือนกัน
ใช่ต้อง
เฮ้ยไม่นานขนาดนั้น
ไม่นานขนาดนั้นหรือเปล่าตัดผมสั้นก็ยังได้อยู่นะหน้าได้อยู่
เป็น skinhead ครับแล้วก็แบบเหมือนในเรื่องนะครับก็รับบทเป็นสิงโตครับ
อืม
โตก็คือเพื่อนของสิงห์น้อยคือพีมพาคิน แล้วก็เหมือนเหมือนพีมพาคินเนี่ยในเรื่องอ่ะคือจะมีปัญหาแล้วก็จะมาปรึกษาเราตลอดว่าแบบเฮ้ยพี่ชายเขานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็คอยปรึกษาเราก็ให้คำปรึกษาจนจนวันหนึ่งเรารู้สึกว่าแบบผูกพัน โดยที่มันไม่สามารถอธิบายออกมาได้ว่าแบบมันคือความรักยังไงเหมือนเราก็ยังไม่ได้รู้ตัวว่าแบบ เกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา
เออมันบางทีมันผูกพันไปโดยปริยาย
ใช่มันมันมัน
ทำไมเราดูเข้าใจขนาดนั้นนะ
ตามเรื่องไงก็อินตามเรื่อง
แต่ในเรื่องไม่ได้น้องพีมกับน้องกัสเบลไม่ได้เป็นเกย์นะฮะ
ใช่ครับ
เป็นผู้ชาย
ความรู้สึกความรู้สึก
เล่นเกมนี่แหละ
ใช่แต่คือมันเป็นความรู้สึกที่เรา
ความรู้สึก
ห่วงเขาโดยที่แบบคนอื่นอาจจะมองว่าเราคือเกย์แต่คือในความรู้สึกเรา
เราก็เป็นผู้ชายปกติ
เออ
เกย์เออ
เหมือนพี่พี่เป็นผู้ชายปกติ
ใช่คุณพี่ผมก็เห็นด้วย
อันนี้คือเป็นสไตล์
ถ้าเป็นสไตล์การแต่งตัวของ
ส่วนนี้ก็เตะบอลกัน
เตะบอลกัน
บอล
เตะบอลกันคลาส
ลุกบ้างรับบ้าง
เดี๋ยวนะ
ไม่เตะบอลเป็นฝ่ายลุก
บุก บุกใช่ไหมฝ่ายลุกกับฝ่ายรับ
อื
รับก็จะเป็น
ม
แบ็คไป
อืม
ดูรู้ดีนะฮะ
รู้
รู้ดี
เยอะกว่าผมอีกรู้กว่าผมอีกนะ แล้วแล้วสำหรับกัสเบลเองพอพอรอบสื่อได้ฉายไปมีใครพูดถึงเรื่องนี้ไหมอุ้ยดูอินดูเหมือนมากหรือ
ก็ ก็มีครับก็มีจนจนจนรู้สึกว่าเหมือนเขาตั้งเป็นคู่จิ้นกันก็รู้สึกดีใจที่ที่แบบ
นี่ไง กะแล้ว
feedback ของหนังเรื่องนี้มันทำให้คนอินกับเรื่องนี้จนจนตั้งให้เรากับพีมเนี่ยเป็นแบบเหมือนคู่จิ้นกันก็ดีใจมากๆครับ
ใช่มันสะท้อนเรตติ้งสะท้อน feedback มาด้วย
อืมทั้งหมดตรงนี้ได้เข้ากับมาโกโตะไหมได้
เข้าฉากกัน
มีโอกาสได้เข้า
เข้าฉากเอ่อซีนคอนเสิร์ตใหญ่ค่ะ
เป็นไงบ้างมาโกโตะ
ก็คือเห็นเขาแสดงคอนเสิร์ตคือตัวปกแบบคนปกติเขาก็ friendly nice อยู่แล้ว แล้วพอเขาไปแสดงคอนเสิร์ตเขาแบบว่ามี power มีพลังในการแสดงมาก ๆ เลยค่ะ
เขาเอาเอาเอาชีวิตคอนเสิร์ตของเขามาใส่ด้วยอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ คือคือเขาร้องเพลงเราฟังภาษาญี่ปุ่นไม่ออก แต่เราอินตามกับเขาอะค่ะ
ครับ
แล้วมาโกโตะร้องร้องจริงทุก take
ทุก take
อืมเหมือนเดิมพลังแบบอื้อหือสุดยอดอ่ะ
นะมีความสามารถจริงๆต้องบอกว่าโกโตะเนี่ยเขาเป็นนักร้องของวงลูซิเฟอร์อยู่แล้วซึ่งมีชื่อเสียงอยู่แล้ว
ใช่ ใช่
แล้วก็แฟนๆหลาย ๆ คนในประเทศไทยเนี่ยเยอะ
อืม
เรารู้จักเขามาก่อนไหมกัสเบล
คือเคยรู้จักมาก่อนครับ แต่
เกิดทันเหรอ
ไม่ไม่ไม่ได้เกิด
เฮ้ยไม่ได้แก่ขนาดนั้นหรอก
ไม่ได้เกิดทันครับ แต่คือเหมือนเคยเคยได้ยิน
ครับผม
ลูซิเฟอร์มาก่อนแล้วก็รู้จักมาโกโตะเพราะว่ามันเป็นเหมือนหนังสือการ์ตูนแต่คือผมไม่เคยอ่านแต่คือก็เคยได้ยินมา
อืม
ครับผม
ส่วนใหญ่ก็ก็รู้จักกันอย่างเงี้ยนะแต่แต่ว่าบางทีเรารู้จักโก้
ครับ
โก้โก้
โก้คืออะไร
โก้
เดี๋ยวค่อยนอกรอบ
โก้อะไร
เออเออเอางงปล่อยปล่อยงงไปก่อนอย่างนี้นะฮะ แล้วก็แล้วก็พี่ก๊อฟเองเนี่ยคือถ่ายในไทยด้วยแล้วมีไปถ่ายที่ญี่ปุ่น
ครับผม เออมีฉากที่ญี่ปุ่นด้วย
มีค่ะมีไปถ่ายที่ญี่ปุ่นด้วย
ยังไงตรงไหนกันบ้างครับ
จริงๆเราเราเราไปถ่ายที่นิโก้นะฮะนิโก้ National Park แล้วก็มีสะพานชินเคียว
ใช่ ชินเคียว
ซึ่งเป็นสะพานที่เป็นมรดกโลก
ครับผม
อืมเขาห่วงมากเขาให้ถ่ายแค่ชั่วโมงเดียว
ว้าว
แต่ว่าเราก็ทำเนียนๆ ชั่วโมงเดียวถ่ายไม่เสร็จอยู่แล้วก็เนียนๆสองสามชั่วโมงไป
ใช่
เออ
แต่มันที่ยากที่สุดก็คือหน้าวัดอาซากุสะ
อ๋อ
นะฮะตรงนั้นเนี่ยเขาไม่ให้ถ่าย
ฮะ อ่าใช่
เพราะว่านักท่องเที่ยวก็เยอะ
เยอะมากฮะ
ครับ
อืมเดี๋ยวเขาจะไปรบกวนไปขวางทางอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็อยากได้แบบฉากเต้นรำของมาโกโตะกับสายป่านตรงกลางห้าแยกตรงนั้น
ครับ ว้าว ฮะ
เออเราก็อยากได้มากทำยังไงดี เขาไม่ให้ใช้ขาตั้งกล้อง
อ่า
เราก็เลยใช้ทีมงานนะฮะมายืนอยู่ฝั่งถนนหนึ่ง
ครับ
แล้วก้มแล้วกล้องวางบนหัวตรงนี้
โอ้โห
อืมแล้วก็ให้มาโกโตะกับสายป่านเนี่ยวิ่งตอนแบบไฟแดงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
วิ่งมาเต้นรำกัน
อืม
สนุกมาก
มันก็ไม่ได้เป็นภาพภาพเรียวเลยนะ
ตำรวจไม่จับ
ก็เราไม่ได้ใช้ขาตั้ง
ก็ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องไง
จับไม่ได้
ใช้ขาคนตั้ง
อ่า
ใช้คอด้วย
ถ้าตอนตอนตอนถ่ายพวกนี้ก็เป็นแอปเป็นนักท่องเที่ยวกัน
ใช่ เหมือนเหมือนเหมือนมาเหมือนมาในกลุ่มเพื่อนแล้วก็ผมเป็นคนถือกล้อง แล้วก็ให้พวกนี้เล่นแล้วผมก็ถ่ายถ่ายถ่าย
อืมก็เอาไปใช้ด้วย
นะฮะก็ถือว่าคือต้องได้อย่างที่ผู้กำกับอยากได้นะ
เดี๋ยว show must go on
เขาไม่ให้ก็ลักลอบถ่ายนะ
จริงๆภาพยนตร์เรื่องนี้เราก็ได้ภาพที่แบบว่าต้องใช้ความพยายามในการแบบนี้มาแล้วก็ real ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครติดตามหนังของพี่ก๊อฟเองเนี่ยนะฮะก็เรียกว่าทุกรายละเอียดหรือว่า moment ต่างๆอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบนะครับร่วมงานกับพี่ก๊อฟเป็นไงบ้าง
ค่ะก็พี่ก๊อฟ คือก่อนเล่นหนังเนี่ยก็จะมีการเวิร์กช็อปกัน แล้วก็มีการละลายพฤติกรรมกัน
อ่าแน่นอน ice breaking
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็การละลายพฤติกรรมเนี่ยสุดยอดค่ะ
ครับผมมีกระบวนการยังไง
คือเราเวิร์กช็อปกันไปแค่ประมาณ สอง ครั้งมั้งคะ แล้วก็แล้วก็มีเอ่อไปดินเนอร์กัน hang out กันเสร็จละลายพฤติกรรม
อ่า อ่าแน่นอน
วันนั้นมาโกโตะก็ไป
มาโกโตะไปด้วย
ไปกันครบทีมเลยค่ะ
ยกเว้นกัสเบล
ใช่ตอนนั้นยังไม่มาครับ
พี่ก๊อฟก็ให้ทุกคน kiss กัน
เฮ้ย
จูบกัน
เออ
สลับกันไปมา
ผมเหมือนรู้สึกว่าผมโชคดียังไงก็ไม่รู้
โชคดีหรือโชคร้ายไม่ได้ไป
ไม่รู้
เดี๋ยวนะแล้วนักแสดงเท่านั้นที่ kiss กันหรือพี่กอล์ฟก็มีส่วนร่วมด้วย
พี่ก๊อฟด้วย
พี่ก๊อฟด้วย
เออ
เป็นการละลายพฤติกรรม
พี่ก๊อฟก็ได้ kiss มาโกโตะนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ได้ข่าวมาว่าผู้ช่วยทุกคน
เออเออเออ
ด้วยหมดเลย
ด้วยหมดคือเราได้ทำงานกันอย่าง
ทำงานด้วยกันใช่ไหมพี่เนาะ
ใช่
สบายๆเราก็จะ
สบายๆเคยจูบกันแล้วไม่มีอะไรต้อง
เราก็จะไม่มี barrier ต่อการกำแพงก็จะไม่มี
ใช่
มีหน้าแหละบางทีฮะ
เราก็ทำงานกันมาละลายพฤติกรรมเลย
กลัวมองหน้าไม่ติดอะดิพี่ มันมันมันจะมองเป็นการ ice breaking ก็ได้จะมองว่าเป็นการสนอง need ก็ได้นะพี่จะว่าไปแล้วเนี่ย
จริงๆอะไร
ไม่ได้สนองนี้นะครับพี่ไม่ได้อยากจะจูบกับใครเลย เพราะว่าในการที่พี่จะได้จูบเต๋าจูบมาโกโตะเนี่ยพี่ก็ต้องจูบตินากับคิตตี้ด้วย
อ่าด้วยเหมือนกันไง
จูบป่านด้วย
เออ
เออสายป่าน
ด้วยเราก็ไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังจะจูบเขาผู้ชายไม่
ครับ
อ๋อแต่ก็ถ้าเกิด ice breaking แบบนี้ก็แสดงว่าในฉากมันก็จะมีการทำงานที่แบบว่า
ง่ายขึ้น
ง่ายมาก
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้มีฉาก love scene เยอะมากไง
อืมนะฮะ
ถ้าเราไม่ ice breaking หรือว่าละลายพฤติกรรมแบบนี้ก่อนเนี่ย
ครับ
มันจะเขินแล้วมันจะเสียเวลาการถ่ายทำ
นี่ไงนะฮะเออใช่เสียเวลาถ่ายทำเนาะเปลืองหลายอย่างด้วย
ใช่ ครับผม
นะฮะแล้วเมื่อเข้าไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วจะได้อะไรกลับมาบ้าง
ก็ได้แง่คิดหลาย ๆ อย่างนะคะในในด้านมุมของความรักและหลายแง่มุม แล้วก็มีเรื่องของเซ็กเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่
เพราะว่ามันจะมีบาง character แบบว่าใช้เซ็กแลกความรัก
อืมอืม
แต่ไม่รู้จะได้ความรักกลับคืนมาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่ามันเป็นหนังที่เขาเรียกว่าสะท้อนสังคมวัยรุ่นยุคปัจจุบัน
ถูกต้องพี่ ครับ
ก็จะได้รับความบันเทิงอย่างแน่นอนความตลกสนุกสนานมีหมด
อ่า ครับ
นะฮะแล้วก็ยังมีข้อคิดดีๆสำหรับวัยรุ่นที่เอาไว้กลับไปถามตัวเองว่า
อืม
เฮ้ยบางครั้งเราหมกมุ่นกับความฝันมากเกินไปหรือเปล่า
เออ
จนลืมมองความเป็นจริงที่อยู่รอบๆตัวเรา
ใช่
โอ้เลิศตรงนี้ไงแต่ชอบแต่ชอบเมื่อกี้นี้ที่พี่ก๊อฟบอกเลยว่าบางทีเนี่ยเราเอาเซ็กส์ไปแลกกับความรัก แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะได้ความรักกลับคืนมาหรือเปล่า
ใช่
ทุกวันนี้มันเกิดขึ้นแบบนี้เยอะมากนะพี่
มันมีครับ
เนาะกัสเบลเนาะ
ใช่ครับ
อืมที่ทำบ่อยๆเนาะ
ไม่มันไม่ใช่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวมันเป็น
เออ
เรื่องเพศที่สามหรือว่าเป็นความรักของของคนปัจจุบันเนี่ยที่บ้าศิลปินมากๆ จน
อืม
จนจนลืมมองตัวเองจนลืมมองครอบครัวหรือเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยจนแบบ
ครับ
เป็นบ้า
เราอยู่ในมโนอยู่ในจิ้นเกินไป
คิดไปเอง
อย่าไปฟินกับคนที่เรารักจนลืมมองความเป็นจริง
พูดถึงพูดถึงเพศที่สามต้องถามทั้งสองท่านว่าเออเมื่อมันเมื่อเรามาสัมผัสกับบทตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เราได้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 รับรู้ว่ามันมีลักษณะแบบนี้เนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างไหม
ได้รับรู้แบบนี้รู้สึกยังไงนะครับก็รู้สึกว่าคือผมมีเพื่อนที่เป็นเพศที่สามไม่ว่าจะเป็นเกย์เป็นทอมเป็นอะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่าคือสังคมเดี๋ยวนี้มันโอเพนขึ้นเยอะครับถึงอาจจะไม่ได้ยอมรับในทุกๆทุกๆคนแต่คือพอเราได้สัมผัสเนี่ยแล้วเรามารับบทเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราอ่ะ เหมือนเป็นเหมือนรับเรียกได้ว่าเป็นผู้โชคดีที่สามารถ เอาบทเนี้ยถ่ายทอดให้อีกหลาย ๆ คนที่ไม่เคยรับรู้ในถึงเพศนี้ได้รับรู้ว่ามันมีอยู่จริงนะมันสามารถ
เราก็ได้เข้าใจมากขึ้น
ใช่แล้วแล้วมันเพศเนี้ยมันไม่ใช่เกี่ยวกับแค่เซ็กอย่างเดียวมันยังมีแบบความรัก ความห่วงใยความผูกพันมันไม่ใช่แค่แบบมองว่าเฮ้ยเกย์แม่งต้องเป็นแต่เซ็กอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้
ใช่ถูกต้อง
ใช่คนจะติดภาพแบบนั้น
หลายคนพอพอพอพูดถึงเพศที่สามอะไรอย่างงี้ก็ต้องคิดถึงแต่เซ็กซ์นะพี่ก๊อฟนะที่นั่นเนาะ
ที่น่าล่ะคนเห็นพี่มองพี่จะแบบว่า
เซ็กซี่ตลอด
ขอมีเซ็กตลอดเวลาพี่ก็ไม่ชอบอ่ะ
เราก็เราก็ไม่ค่อยยอมเขาเนาะพี่
เลือกได้ก็โอเควะ นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ทำให้คุณไปดูแล้วแบบฟินในหลายๆเรื่องนะฮะยังมีข้อคิดมีแง่คิดอะไรเล็กๆนะฮะในบทภาพยนตร์ในเรื่องราวต่างๆที่ผู้กำกับได้ใส่ลงไปนะฮะแล้วก็นักแสดงได้ถ่ายทอดอย่างที่กัสเบลบอกไปว่าไม่ได้เป็นเกย์หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเป็นความรู้สึก
มีความรู้สึก
นะฮะมีความรู้สึกที่โอเครู้สึกดีๆกับเพื่อนรู้สึกดีๆกับเพื่อนที่เป็นเพศเดียวกันอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยมันก็เกิดความห่วงใยเกิดอะไรหลายๆอย่างได้อะไรอย่างงี้เนาะนะฮะภาพยนตร์เรื่องนี้ฝากนิดนึงว่าถ้าไปติดตามชมอย่างไร
ค่ะก็อยากจะฝากนะคะภาพยนตร์เรื่องฟินสุโค่ยนะคะวันนี้เข้าแล้วทุกโรงภาพยนตร์นะคะก็ไปดูกันได้นะคะ
ทั่วประเทศเลยนะฮะ
ทั่วประเทศ
ตั้งแต่ ยี่สิบห้า กันยารับรองเลยว่าคุณจะฟินพร้อมกันนะฮะทั่วประเทศไทยทุกโรงภาพยนตร์ฟินสุโค่ยค่ะ
ครับผม
แกสเบลหน่อยฝากนิดนึง
ก็อยากให้มองนะครับว่าหนังเรื่องฟินสุโค่ยนะครับไม่ใช่เป็นหนังที่แฟนคลับเกาหลีดูอย่างเดียว
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นเอาใหม่ครับไม่ใช่แฟนคลับ ไม่ใช่แฟนคลับของญี่ปุ่นดูได้อย่างเดียวนะเป็นเป็นหนังที่สะท้อนความเป็นจริงของสังคมไทยนะตอนนี้เกี่ยวกับวัยรุ่นที่มีมุมมองต่างๆมีเพศที่สามมีเรื่องเซ็กมีความรักมีมีความห่วงใยกันแล้วก็ทุกหนังทุกฉากนะครับมีแง่คิดมีมุมมองต่างๆซ่อนอยู่เสมอครับ
อืมนะฮะเพราะฉะนั้นฝากด้วยแล้วกันสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ฟินสุดโค่ยนะฮะจะทำให้คุณฟินตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็จะได้ข้อคิดแง่คิดดีๆเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของวัยรุ่นในปัจจุบันด้วยนะครับไม่ใช่แค่วัยรุ่นอยากให้คุณพ่อคุณแม่ลองเข้าไปดูด้วย
ดูได้ดู
ได้เข้าใจลูกมากขึ้น
ใช่
ถูกต้องถูกต้องนะฮะจะดูว่าเออเซ็กซี่ด้วยเหมือนกัน
กลับไปรู้เลยลูกลูกเลือกเพศไหนเลยอะไร
นะฮะวันนี้ขอบคุณพี่ก๊อฟด้วยแล้วก็กัสเบลแล้วก็ทีน่าด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการนะครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจาก The Method สยามสแควร์วันด้วยครับ
ใช่แล้วนะฮะกลับมาเจอกันได้ใหม่นะครับทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะเที่ยงตรงถึงบ่ายโมงนะฮะทาง Amarin ที วี เอช ดี ช่องหมายเลขสามสิบสี่นะครับและก็ในช่วงภาคค่ำสองทุ่มสิบห้าเป็นต้นไปนะฮะวันนี้เราทั้งหมดตรงนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่ในเที่ยงวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
How you doing?